ไตสองโหลดเสร็จเดินออกแล้ว
มาแล้ว
ใช่
เตรียมตัว
มาเตรียมตัวเดิน
ชาลีเรโดเช็ค
Loud and clear จากบาโว
โอ้ยใครเอื้อใครเอื้อวะ
เดิน
แหลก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 ผมโฟซ้ายผมโฟซ้าย ค้าง
บาโวมาซ้ายบาโวมาซ้าย รีบเข้าเลย
กำลังตามกำลังตามกำลังตาม
ตามอยู่ตามอยู่
ตามอยู่ไปไปไป
ไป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 
พร้อมพร้อมพร้อมไปไปไป
ติดขัดติดขัดติดขัดค้าง
ค้างเลย
เฮ้ยมี friendly ทีมคิว
รับเป็ดคนนึงดาว
ไปไป
โอเคมีคนอยู่ซ้ายเราด้วยไม่รู้ทีมไหน ขวาขวาขวา ขวาหลังไม่ได้ปล่อยไป
ดาวแล้วดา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 ว
อันนี้ไป report นะครับเดี๋ยวทีมอื่นหลุด
ไม่ทีมอื่นจัดการปล่อยทีมอื่นจัดการไปไปไป
รีฟอร์สเอ้ยมันไม่มีอาวุธเหรอล่ะ
มี
ไม่ใช่มัน
เดี๋ยวผมสลับไปฝั่ง
ตามผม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 
อย่ารีบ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 มากอย่ารีบมาก
ทางขวาขวาสุดเคลียร์กำลังไหลต่อ
สวิงต่อ
ตามมาอยู่
ไปต่อ
มีซ้ายสอง
อุโมงค์
เช็คอุโมงค์อยู่
ทางซ้ายอุโมงค์เคลียร์
โอเค
ทางขวาดัน
ขวาเคลียร์ขอเคลียร์ขอเคลียร์ดันขวาใช่ไหม
แจ้งนี่จากบาโวครับบาโวดันถึงลงวายแล้วกำลังดันต่อเปลี่ยนไปที่หอคอย
เฮ้ยข้างหลัง ไว้เพื่อนเพื่อนดีเคลียร์ อุโมงค์ซ้ายไม่เช็คนะ
ไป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 ดูข้างหน้าอยู่โอเคเดินต่อเดินต่อ
ครับเดี๋ยวบาโวเข้าขวาไป ผมวิ่ง
ตามอยู่ตามอยู่
ผมอยู่ขวาเช็คซ้ายให้
เดี๋ยวอยู่ซ้ายเช็คขวา
friendly friendly friendly
ทางขวาทางซ้ายเคลียร์
regroup กลับ regroup กลับ regroup กลับ
คุก
กำลังเคลื่อนที่ไป regroup หัวหน้า
Copies all. Proceed with your mission.
ไปแล้วเพื่อนเพื่อน
มือมือมือ
friendly กำลังจะออกมาจากอุโมงค์ออกได้ไหม
บอกเลยออกได้ออกได้
แจ้งออกได้ออกได้เรา cover อยู่เปลี่ยน
โอเคทำงานเราต่อไปไป
เคลื่อนที่ต่อเคลื่อนที่ต่อ
ลงไว้ด้านล่างเคลียร์แล้ว
All right, light stick away.
This is TOC.
พายพายพาย
Trailers inbound.
ไอ้
เปิดไปเปิดไปเปิดไป
ซียืนตัดปืนสิ
ขวาเคลียร์
เดิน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 อยู่สามเอง
โอ้โหเดี๋ยวผมแจ้งวิวแจ้งข้างหลังก่อน
ข้างหลังมาแล้วชาลี
แจ้งจากบาโวครับบาโวถึงหอคอยแล้วเรากำลังดันขึ้นไปเปลี่ยน
ไปไปไป
เดินช้าไหม
ตามชาลีตามหลังอยู่
ซ้ายตื้น
ขวาเคลียร์
ซิมไม่ได้เอาไนท์มาเหรอเอามาอยู่
เอามา
Suspect
Suspect down หนึ่ง
เคลื่อนที่เลยล็อกซ้ายให้
ที่ขึ้นที่
แจ้ง suspect down หนึ่งเปลี่ยน
ไปเลยอย่ากระจุกตรงนี้
ซ้ายอยู่
มันมากลัวเคลียร์หมดเลยนะ
ปืน drop ให้ข้างหลังไปเคลียร์ข้างหลังหลัง
ผมเก็บฮะ
TOC to entry team. Copy that, entry team. Notifying morgue.
ทีมบราโว
เรียกเขาเรียก
โอ้โหครับผม
นั่นใช่ทีมคุณหรือเปล่า
อยู่บนหอคอยเราอยู่บน
เราอยู่บนหอคอยเปลี่ยนจากบาโว
ตอนนี้เราอยู่บนบันไดวนขึ้นมาเลย
บันไดวนพักสองแล้วของเราอ่ะ
ทีมรับทราบ
เคลื่อนที่
ไปต่อ
ทราบบาโวเคลื่อนที่ต่อเปลี่ยน โอ้โห
งานใหญ่จริง
โอ้โห
โฮดิ้งซ้ายลึก
แจ้งจากบราโวเราถึงชุดอาคารแล้วเปลี่ยน ทางบราโวทีมจะเคลียร์ทางชุด compound ทางด้านซ้ายเปลี่ยน ฝากทีมที่เหลือด้วย
เดี๋ยวเราไงเคลียร์ช้าใช่ไหม
ออกไปยึดก่อนแล้วโฟซ้ายชะทราบ
Repeat last Alpha team
เขาพูด local ป่ะน่ะ
Alpha team รบกวนปรับ visual ของท่านให้ไปเป็นทีมเรดิโอเปลี่ยน
Local
Charlie Charlie ท่าน take ขวา เดี๋ยวผมจะ take ซ้ายเปลี่ยน
รับทราบชาลีรับทราบแล้ว
โอเค
ทราบ
จาก Alpha team ถึง Bravo team และชาลีทีม Alpha team กำลังจะขึ้นเข้าขึ้นสู่ชั้น2เปลี่ยน
ทางขวามีเสียงนะ
ทราบล็อกขวาไว้
ใช่
เราไปซ้ายเราไปซ้ายเราไปซ้าย
ซ้ายล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อก
Suspect down หนึ่ง
กำลังตามกำลังตามกำลังตามอยู่
On me on me on me on me ทางซ้ายทางซ้าย take อยู่
on อยู่ on อยู่ขวาเคลียร์ขวาเคลียร์ขวาเคลียร์
ซ้ายไปต่อซ้ายไปต่อ
หลังพร้อมหลังพร้อม
โฮโฮ
ตามคุณทีมอยู่ตามคุณทีมอยู่
โฮอยู่โฮอยู่หน้าประตูเปิด
Alpha team moving to second floor.
Notifying medical.
หลังมีประตู
Suspect down
ผม peek ผม peek ผม peek ผมหลบเลยเอ้ยคุณทีมเดินหน้านิดนึง
เชิญทราบ
ผมตาม
ทางขวาผมปิดออก hook ออก hook ออก hook
โอเค3 2 1 hook
ไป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 
ซ้ายซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์
อยู่บริเวณลานกว้าง
วิชวลแล้วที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 
ดาวลงคนหนึ่ง down
Suspect down ปิดประตูด้านหลังหน่อยปิดประตูด้านหลังหน่อยทีเซล
ทราบ
cover cover อยู่
ผมโอด้านบนอยู่
แจ้งไป suspect down
จากบาโวจากบาโว ตอนนี้เรา take ตรงบันไดวนขึ้นอาคารทางซีกซ้ายเปลี่ยน
Suspect taken out, sir.
จาก Alpha team รับทราบกำลังตามขึ้นไปอยู่
That entry team. Notifying
เราฝากเขาเคลียร์ข้างบนดีกว่า
แจ้งอัลฟาผมต้องการให้ท่านเคลียร์พื้นที่โดยรอบ
ไปข้างนอก
โนวิชวลโนวิชวลเพราะว่าไหนกำลังถอยกลับ
cover อยู่ cover อยู่ cover อยู่
รับทราบตอนนี้ทีมอัลฟาขึ้นมาสมทบแล้วเปลี่ยน
Alpha team Alpha team อาคารรอบนอกไม่เคลียร์อาคารรอบนอกไม่เคลียร์ตอนนี้เรายังขึ้นชั้น2ไม่ได้เปลี่ยน
เราจะได้ Bravo team I'm coming.
ตะกี้เอ้ยตะกี้เดี๋ยวตะกี้มีทีมข้างนอกยิงเข้ามาเกือบโดนคุณซีบอกตรง
ข้างนอกขวาหลังอะนะ
ใช่
Bravo team จากทีมอัลฟาให้ทีมคุณขึ้น take ชั้น2เปลี่ยนเดี๋ยวข้างล่างเราจะ take เอง
รับทราบ Roger that Alpha team take ขึ้นชั้น2เปลี่ยนขึ้นชั้น2ขึ้นชั้น2
ไป moving
Bravo going to second floor
ประตู3ห้องครับกับระเบียงเปิดอยู่
เราไปขวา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 ก่อน cover ซ้ายให้ด้วย รอใจเย็น
ระเบียงระวังโดนยิงข้างนอก
เช็คระเบียงเช็คระเบียงก่อน
การเก็บปืน
หลังประตูไม่มีแถบทางเดินไปทางขวา
ปลดโล่งไม่จำเป็นอย่าออกมาระเบียงคุณพี่ปลดโล่ง
พร้อมผม peek นะ
พร้อม
ตัวล็อก
เดี๋ยวผมส่องนี่ให้ผมเอากล้อง
Alpha team ถึง Bravo team ตอนนี้ Alpha team กำลังจะเคลียร์ชั้น1เปลี่ยน
รับทราบแล้วนี่ Bravo team Bravo team กำลังเริ่มเคลียร์ชั้น2เปลี่ยน
อีกห้อง12รายการสัตว์ปีกฝั่งนี้
เย็น cover ไว้ cover ไว้ peek นะเปิดนะ
เปิด
ไป
พร้อมพร้อม
ตามมาตามมาตามมา
ตามอยู่ตามอยู่
ผมตามคุณหลังคุณอยู่ ผมจะ
สายตื้นสายตื้น
ขวาลึกขวาลึก
เราไปกัน
สวิงสวิงนะ 3 2 1
Put the gun down.
Suspect down
Suspect down
ไปต่อ go ผม cover ซ้าย คุณเคลียร์ของคนเคลียร์ขวา มีคนหน้าประตู
ลองแล้วยิงทะลุ
TOC reporting. Roger that, entry team.
Friendly, friendly.
Keep moving.
อยู่ข้างนอก
รับทราบรับทราบโอเค ห้องน้ำเคลียร์
Down and put your hands up.
Friendly
ตัวนี้ออก external ตัวนี้ออก external
โอเครับทราบเปิดประตูได้เปิดประตู
civilian civilian เจอ civilian หนึ่ง
Hands up. Hands up.
Surrender หนึ่ง cover อยู่
เราไปนี่ไหมคุณซีเซล
หัวหน้าทีม
Alpha team เรามี officer down
To entry team.
ทราบแล้ว Alpha team นี่จากบราโวครับ เราอยู่ชั้น2ใกล้เคลียร์ใกล้เสร็จแล้วกำลังลงชั้นล่าง
รอก่อนรอก่อนรอรอ
ทีมรู้สึกยัง
ให้ผมออก external เลยไหม
ซีเซลซีเซล
ว่า
ซีเซลเข้ามาอยู่ไหน
ผมอยู่ตรงที่เดิม
กลับมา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 
moving moving กำลังเคลื่อนที่
ครับ
ผมไปซ้ายผมไปซ้าย cover บันไดหน่อย
ชาลีถึง all unit ตอนนี้ชาลีจะออกไปยึดลานกว้างเอาไว้ระวัง friendly fire ด้วยเวียน
Bravo อยู่
นี่จาก Bravo team ครับ Bravo team อยู่ชั้น2ตอนนี้ secure พื้นที่เรียบร้อยแล้วกำลังเคลียร์รอบๆอาคารเปลี่ยน
บอกว่าเราอยู่ดาดฟ้า อย่ายิงผิด
เราอยู่
Bravo team จากอัลฟารับทราบ
เราอยู่
ทีมกำลังเคลียร์ชั้น1อยู่เปลี่ยน
เบรกเบรกเบรกแจ้งข่าวแจ้งข่าวบราโวอยู่บนดาดฟ้าระวัง friendly fire ระวังเล่น friendly fire กำลังลงชั้นล่างเปลี่ยนไป
Alpha team รับทราบ
ไปขวาไปขวา
เดี๋ยวผมตามไป ทางตามไปนะ
เจอชาลี
ไม่ใช่อัลฟาใช่ไหม
คุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน
ล็อกซ้ายไว้ล็อกซ้ายไว้ผม
friendly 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 นี่ทีมอัลฟา
ทราบเห็นแล้ว
Suspect killed. TOC to entry team.
Secure secure.
Continue with your mission. TOC
report. ตำรวจอะตำรวจ report.
Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
บ้านฝั่งนู้นเคลียร์ยังอะ
น่าจะยัง ประตูพังแล้ว
ทีมอัลฟาเราพบเจ้าหน้าที่ตำรวจบาดเจ็บอยู่บริเวณรถตำรวจทางเข้าอาคารเปลี่ยน
รับทราบแล้วจาก Bravo team ครับตอนนี้ชาลีอยู่ตรงสวนกลางขั้นตรงกลางเปลี่ยนตอนนี้อัลฟาบราโวปล่อยพื้นที่ให้ท่านเปิดงานต่อเปลี่ยน โฮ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 ไม่ต้องตาม
รับทราบจาก Alpha team
มันเยอะไปมันเยอะไป
เราไปไหนเราไปไหนเราไปไหน
ล็อกไว้
เราไป cover ด้านบนจากหลังคา
โอเค
รับทราบ
แจ้งจากบาโวถึง all team บาโวถึง all team เราจะทำการ cover ท่านจากด้านบนระเบียงชั้น2เปลี่ยนระวัง friendly fire ด้วย
ท่านแล้วคิดถึงหน้าใครสัก
Alpha team รับทราบ
พูดถึงท่าน
จาก Alpha team เราอยู่บริเวณข้างบ้านทางซ้ายเปลี่ยนกำลังเข้าสู่ด้านหลัง
ทราบแล้วเปลี่ยนแจ้งตอนนี้อัลฟาบาโวอยู่บนดาดฟ้าเรียบร้อยแล้วเปลี่ยน เรา cover เขาบริเวณนี้ไม่เคลื่อนที่ไปไหนมันเยอะไปมันเยอะไปมันวุ่นวาย
ดูเป็นเกมทหารไปเลยเฮียอย่างงี้
มันวุ่นวาย
Overwatch เราเป็น Overwatch
ข้างล่างมีแสงไฟเพื่อนเราเนี่ย
ดูซิกกันด้วยนะ
ฝั่งนี้
เห็นละเห็นละเห็นเพื่อนละ
ฝั่งนี้ดวงจันทร์สวยมากเลยครับ
เออจริงจริงถอดไหนสวยเลยไอ้ไปยืนทำเป็นวีดี
เห็นทีมไหนทีมบา
ทีมเราปิด IR ปิด IR ปิด IR เลเซอร์ให้หมดปิด IR เลเซอร์ให้หมด
ปิดละ
มันรบกวนแนวยิงของเพื่อน
หันขวาหน่อยคนหัวใจหันขวาหน่อย
คุณรู้สึกว่าเหมือนกูเล่นอาม่าเลยตอนนี้
หันขวานิดนึงขวานิด
มันได้อะเนาะ
อารมณ์มันได้อารมณ์มันได้อยู่นะอารมณ์มันได้อยู่นะ
ไอ้ขวาแบบเล็งอ่ะขวาแบบเล็งอ่ะ
ตรงนี้เห็นทะลุเข้าไปตรง hallway
จาก Alpha team ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ตัวอาคารข้างในตัวอาคาร
ทราบแล้ว Bravo team Bravo team พื้นที่ยังเคลียร์อยู่พื้นที่ยังเคลียร์อยู่เปลี่ยนเรา cover ท่านจากด้านบน
โอเค
รับทราบรับทราบจาก Alpha team
บอกเขาว่าเราสามารถเห็น hallway จากอีกตึกหนึ่งได้ชั้นสอง
friendly friendly ระวังด้วย
friendly friendly นี่ Alpha team
ปีกขวาเคลียร์แล้วเคลียร์ไปทางนั้นเลยเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน
เนี่ยดวงจันทร์ยังสวย
ไหน
อันนี้คือ hallway ตรงด้านหน้าเราใช่ไหมกระจกเนี่ย
โอ้โห
ตรงนี้เป็นห้อง
ทีมถึงชาลีทีมคุณชาลีจะขึ้นเคลียร์ชั้นสองใช่ไหม
อะไรนะอะไรนะ
ระเบียงต้องระเบียงนี่คือตรงชนกับบันไดไอ้ระเบียงเนี่ย
อ่าฮะ
ไอ้ห้องขวานี่ก็คือทางซ้ายของบันไดจากที่ขึ้นมาชั้นสอง ทางขวาทางซ้ายก็เป็นทางยาวที่เขาไปเคลียร์กัน
มีเสียงเท้าข้างหลังวะอ๋อ friendly
ผม
โอ้บรรยากาศแม่งได้ feel อ่ะ
เนี่ยตรงนี้ถ้ามี AI ดักมันยิงทะลุลงไปเลยนะดูดิตรงเนี้ย
ไม่ถ้าแบบมันกว้างกว่านี้นะแล้วก็แบบเข้าโจมตีอย่างเงี้ยโอ้โหสนุก
อาม่า3เลยอ่ะ
อาม่า3
วางเลย
เหมือนอาม่าทำใหม่แบบว่าไม่ใช่ mod อะใช่ไหม
เออใช่ใช่
คุณสังเกตไหมตรงนั่นแหละตรงอีกตึกเลยอ่ะมันจะมีหลังคารู
สวัสดีครับใส่ ReShade ครับ
มันต่อกับอีกห้องหนึ่งอ่ะ เคว้งแฟลชเข้าไปได้นะ
ให้เขาจัดการเนี่ยเดี๋ยวเขางงไอ้ที่ตัวนู้นคนวะ
ไปเราตตึกไม่เข้าไง
มันเดี๋ยวมันแน่นไปฮะ
แน่นไปแน่นไปมุ้ยวาย
เฮ้ยอะไรตรงนั้นระเบิดวะใครปาอะไรระเบิดตรงนั้นวะ
โยนเอง
ลอง
แจ้งจากบราโวถึง all unit บราโวถึง all unit ถ้าท่านมีการเคลื่อนที่ออกมาบริเวณพื้นที่โล่งบริเวณน้ำพุ ขอให้แจ้งตำแหน่งด้วยเปลี่ยน
Firework
ไม่แจ้งจริงทิ้งหมด
พุ
Talk to entry team.
นั่งใครเมื่อยนั่ง
เออนี่ก็
จาก Alpha Team ถึง all unit กำลังเคลียร์ชั้น2เปลี่ยน
ทราบ cover อยู่
ทราบเรา cover บริเวณหน้าต่างเราพอจะมองเห็นภายในห้องบางพื้นที่เปลี่ยน
รับทราบจาก Alpha Team
This is Bravo. This is Bravo.
ชาลีเรียกบราโวชาลีกำลังจะออกไปที่ลานกว้างเคลียร์รอบนอกเปลี่ยน
เห็นละ
ทราบเรา visual ท่านแล้วเปลี่ยน พื้นที่เคลียร์ออกมาได้เลย
อ๋อเห็นแล้ว
ถ้ามี strobe
อาม่าโคตร
ไอ้ที่แม่งได้ feel คือ
ได้ feel
มันน่าจะให้เราช่าง workshop map ใหญ่ๆเองอะเนาะคุณอาร์ต
เอ้ยมุมนี้ถ่ายสวยสัตว์เลยเดี๋ยวนะปริ้นกันโอเค
ผม F12 เลยอะจังหวะเนี้ย
print screen
จังหวะที่เพื่อนไหลออกมาแล้วเรา cover อยู่ข้างบนเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบโอ้วัดโคตรดีอ่ะ
โอเคเห็นทีมอัลฟาในตึกแล้ว
โอ้วัดสัตว์
ชั้น2เห็นอัลฟาแล้วคุณอาร์ตหน้าต่างทางขวา
แจ้งจากบาโวถึงอัลฟาครับเราชวนท่านละแจ้งเราเห็นความเคลื่อนไหวในห้อง คาดว่ามี suspect อยู่ข้างในเปลี่ยน ห้องที่ท่านกำลังเข้า
รับทราบรับทราบบาโวทีม
โอเคหมดทีมเห็นทีมมาละส่องไฟฉายเข้าไปดิ
อุ้ยเฮียแม่งได้ feel จัดเลยผมบอกตรงเลย
เออนั่นน่ะมุมนั้น
เปิดปิดไฟฉาย
เออนั่นแหละเออนั่นแหละส่องเออมันเห็นอยู่
เฮ้ยทำไปเล่นไปคุณอาร์ตมันก็พอเล่นได้อยู่แบบเนี้ยแบบคนเยอะๆแต่เราต้องจัดการ
ปิดไฟฉายปิดไฟฉาย
ใส่หัวสักนัด สักนัดนัดเล็ก
ๆกันซิก อยากดูต้องกันซิก
ก็คุณไม่เอา scope ยาวมา คุณก็เท่านั้นแหละ มองไม่เห็น ผมนี่มองเห็นหมด
โอ้โห
ผมเหมือนกันอะผมเอามักผมชอบแต่งปืนแบบ
ผมเอา M5B มาดิเฮ้ยแม่ง
ใครมี tripwire วางข้างหลังหน่อยจะได้ป้องกันศึก เอ้ยเดี๋ยวหาแปะโหถ้ามันแปะซีตูบนพื้นได้นะผมวางไว้ใครมาระเบิด
Claymore แปะ
Claymore
Claymore ดี
ถ้าเอาเกมนี้ผสมกับ Ground Band นะ แล้วก็บวกกับอะไรนะ Back One Blood เนี่ย โอ้โห
จบแล้ว
จาก Alpha Team ถึง all unit ชั้น 2 เคลียร์ขอย้ำชั้น 2 เคลียร์
ผมอยากได้ map ของ Back One Blood Water มาเล่นในเกมเนี่ย
ทีมครับ all unit ตอนนี้ภารกิจเสร็จสมบูรณ์เปลี่ยน Bravo out
รับทราบ all unit Alpha out
Up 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 up
ชาลีรับทราบชาลีเคลียร์ทั้งหมดเรียบร้อยเอา
10 กว่าคนเหลือ 13 16 คน
ตายสามนายใครไปกดเพิ่มขึ้นลงขึ้นลง กดครั้งเดียวโว้ย
ทีเซลมีคนบอกว่าเดินดีๆ เดี๋ยวไปเหยียบโดนงูเขียวอีก
เฮ้ยโถ่ ว่าผมมีปืนแล้วเนี่ย
Put your hands up please
โทรศัพท์ก่อนนะ
มาจบแล้ว
แต่ผมว่าโดนหักแต้มเยอะเพราะว่าอันโนชลายเยอะมากเลย
ใช่
เล่นเล่นนี่ไม่ใช่ตำรวจเลยนะเมื่อกี้เล่น Navy SEAL ชัดอ่ะ
มาหาแล้วเข้าเลยอ่ะ
ไฟสองทีมคิวด้วย
คิวอ๋อ
มุ้ยอนุไลท์8อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คะแนนหายหวบ civilian 2เยัดเก้ F
Fantastic ว่ะ
บูดมาก
เละเทะ
F
เละเทะ
เอ้ยมีใคร